สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม ARK Survival นะครับ ARK นี่ผมว่าจะทำไปเรื่อยๆเลยนะตัวเงินตัวทองพันปีว่ะก่อนอื่นเลยสำหรับเกม Survival เนี่ยเราก็ต้องหาต้นไม้ หาก้อนหินใช่ไหม โอเคเพื่อที่เราจะได้สร้างขวานสร้างบ้านก่อนมันจะมืดผมยังไม่สร้างบ้านตอนนี้หรอกเว้ยน่าจะไปไกลๆนู่นแถวนู่นเลยสร้างบนนู้นก็ดีนะ pickaxe เอาไว้ขุดหินนะ pickaxe แต่เรามาขุดไม้ก่อนตอนนี้เรามาตัดไม้ก่อนพูดผิดตัดไม้เราตัดเยอะไม่ได้นะแต่แม่งจะหนักเดินไม่ได้ ตัดไปพอประมาณ โอเคพวกไฟเบอร์ไหนว่าไฟเบอร์เราก็นึงจำไม่ได้อ่ะไฟเบอร์อยู่ตามหญ้าใช่ป่าวะน่าใช่แหละใช่ไหม ดูดิ ไฟเบอร์นี่คืออะไรวะ เฮ้ยนั่นแสงอะไรวะเนี่ยเฮ้ยยอดไปเลยวะแต่เราไปสร้างบ้านอยู่ฝั่งนู้นกันเลยดีกว่า อะไรวะมึงจะกัดกู ฮะอย่าไม่ได้จะคิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราจะสร้างบ้านเราต้องอัพไอ้พวกนี้ให้เต็มก่อนนี่เพราะเรายังไม่ได้เลยแลกขวานมาก่อนแล้วกันนี่คืออะไรวะน่าจะเป็นที่ใส่น้ำหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวกัดกูแล้ววิ่งหนีเหมือนมึงเก่งกัดกูแล้ววิ่งหนีเวน มึงอีกตัวใช่ไหมกัดกูแล้ววิ่งหนีอ่ะฮะ เฮ้ยเฮ้ยมันเรียกพวกมันเรียกพวก อ้าวอ้าว กูว่ากูตายแน่เลยวะกูตายแน่เลยวะ กูจะตายแล้ว กูจะตายแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจแล้วฝั่งนู้นมันโหดร้ายเกินไปเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้แหละรอให้เรามีแบบเวลสูงๆก่อนเราค่อยไปสู้กับมันตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเอ้ยได้ฐานบ้านแล้วโอเคประตูนี่คือผนังบ้านนะเราจะสร้างใหญ่ๆสักหน่อยต้องสร้างกล่องค่ะเอาไม่พอโอเคแค่นี้ก็แล้วกันเราก็จะไปตัดไม้กันนะฮะเอาไม้ต้นใหญ่ๆหน่อยจะได้คุ้มๆ นี่เราได้ฐานบ้านแล้วเราสร้างบ้านใหญ่ขนาดไหนดีวะสักเอาไม่พอขาดไฟเบอร์ไฟเบอร์ต้องเก็บเอาตามนี้ แต่เราไปวางก่อนดีกว่าแต่แม่งหนักนี่ตรงนี้เลยตรงไม้ใหญ่ๆเนี่ย น่าจะดีนะเฮ้ยตรงนี้ดีกว่าพื้นที่กว้างนี่1อันจึง2อันตัดไม้ต้นเล็กๆดีกว่าต้นใหญ่ๆเก็บไว้บ้างเดี๋ยวมันจะโล่งเกินไป โอเคได้ฐานบ้านอีกแล้ว1อันเท่าไหร่ดีวะ10ไหม10คูณ10ใหญ่ไปป่าวะประมาณ5คูณ5ก็พอแล้วมั้งแล้วค่อยต่อเติมแต่วันหลังนะ ไม่ ต้องสร้างผนังบ้านก่อนวันหลังค่อยมาต่อเติม1อัน2อันเราสร้างประตูบ้านไว้ฝั่งไหนดีวะ หันหน้าออกทะเลเอ้ยไม่น่าดีว่ะหันหน้าออกทะเลเอาไอ้ฝั่งนี้ด้วยกันอะหันหน้าเข้าป่าไป ไม้มันได้น้อยอย่างว่ากูตัดต้นเบลเลอร์มันได้แค่19อันนี่นะเนี่ยมันได้เนี่ยเป็นส่วนใหญ่มันคืออะไรวะเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เราเริ่มเราอัพ HP ก่อนแล้วกันอัพเลือดก่อนหลังคาบ้านเอ้ยเราต้องสร้างเตียงนอนที่นอนมันต้องใช้ไอ้นี่วะที่นอนอะใช้ยังไงวะไอ้เนื้อสัตว์อะนี่อัพเลือดก่อนเลยเราจะได้ไปสู้กับนี่มันต้องใช้เนื้อไอ้ตัวนี้ ใช่ป่าวะตัวนี้มีเนื้อป่าวะ มันไม่กัดแล้วนะ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอเคมีเนื้อมีหนังป่าวะหนัง ไง14อัน14อันไอ้นี่มันต้องการ20กว่าอันนะ เราต้องมาหาเพิ่มอีกก่อนอื่นเลยเราต้องสร้างกล่องเก็บของไว้ก่อนเดี๋ยวกระเป๋าเต็มกล่องเก็บของนี่นะกล่องเก็บของต้องใช้วูด25อันไฟเบอร์อีก10อัน โอ้ได้ผลไม้เต็มเลยวะบอกเลยได้กล่องมาแล้วตั้งไว้ตรงไหนดีตรงนี้อ่ะตั้งไว้ตรงไหนอ่ะนี่ เฮ้ยคิดดูแล้วเอาประตูบ้านไว้ฝั่งนี้ดีกว่า นี่ประมาณตรงเนี้ย โอเคไปตัดไม้ต่อ ไอ้ไดโนเสาร์คอยาวมันจะแดกแล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทีเล็กอะหัวแหลมๆน่าใช่ไปไกลไปไกลข้าไม่ได้ทำร้ายเองโอเคมันไม่ได้กัดเรานะแล้วไอ้ตัวเนี้ยกัดเราไหม เอออ๋อเอ้ยเออดีดีไม่กัดไม่กัดก็ดีไม่กัดก็ดีไม่กัดก็ดี เอา ชิบหายแล้วไง พี่แก๊กเราแตก พี่แก๊กเราแตกซ่อมก่อนซ่อมตัวไหนวะ นี่วะเออโอเคนี่แหละ เมื่อไหร่มันจะตายวะมีเลือดบอกมันเนี่ยลืมเปิดเลือด ตายทีดิ หนังเหนียววะหนังเหนียววะ ต้องฟันหัวมันวะ headshot เนี่ย เมื่อไหร่มันจะตายในเพื่อนฮะ ตายกูหน่อยดิ stamina หมด stamina เราหมดมันใกล้ตายแล้ว เฮ้ยตายแล้ว กว่าจะตายนะมึงอ่ะฮะ โอเคได้หนังไหม โอ้30อันในตัวนี้โคตรดี ไอตัวนี้ก็มีหนังนะเป็นนกนะไอเป็ดนะ แต่มันได้น้อยแค่นี้เราก็สามารถสร้างที่นอนได้แล้ว เอา มันมาอีกแล้วหาเรื่องเก่ง ทำเป็นเก่งอ่ะโง่โง่โง่มึงอ่ะฮะโอ้แล้วเราวางนี่ผิดเลยเมื่อกี้ แม่ง ต้องรีบต้องรีบ จะตายแล้ววะต้องกินอะไรวะโอ้ผลไม้ผลไม้ กินผลไม้ก่อน กินรัวๆเลย โอเคเราหิวอาหารตอนนี้ต้องสร้างกองไฟสินะกองไฟยังขาดหินอยู่โอเคน่าจะพอแล้วนะนี่ไง ตั้งตากฝนเลยไหม โอเคเราต้องลากไม้ใส่ไปไม้มีน้อยเหลือเกินเอาเนื้อเข้าไปให้หมด ลากเนื้อเข้าไป สุดยอดแล้วก็ ตัดไม้ก่อนช่างแม่งแล้วตัดไม้หมดเลยขี้เกียจไปไกลแต่ตายเลือดยังไม่มีอยู่ ตอนนี้เราขาดสารอาหาร เนื้อสุกยังสุกแล้ว ว้าว ตอนนี้เราต้องการหลังคาหลังคาอย่างเดียวสินะหลังคาต้องการเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเราทำหลังคาไปตรงนี้ก่อนไอ้หนึ่งอันสองอันเหลืออีกเยอะเลยบ้านมันเตี้ยไปป่าวะช่างแม่งขี้เกียจเราต้องสร้างประตูบ้านมาก่อนเนาะ เพราะตอนนี้เรามีครบทุกอย่างแล้วประตูบ้านของเราเราจะวางไว้ตรงนี้ ไม่เก็บไว้ในนี้เอาพวกหญ้าหาอะไรนี่เก็บไปด้วยเก็บเข้าไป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 ให้หมดนี่ด้วยเฮ้ยอันนี้เราต้องทำไอ้นี่เว้ยนี่อะไรวะเนี่ยอันนี้มันคืออะไรวะลบไม่ได้ลบทิ้งไม่ได้ไม้อันนี้คืออะไรไม่รู้ช่างแม่งเก็บเข้าไปให้หมดตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรสักอย่างเก็บไปก่อน เตียงนอนได้แล้วแล้วก็ไอ้นี่น่าจะเป็น ที่ขวดใส่น้ำวะน่าจะเป็นขวดใส่น้ำแหละผมจะอัพเอ้ยผมจะแลกไอ้สิ่งที่จำเป็นมาก่อนนะตอนนี้เสื้อผ้านะเสื้อผ้าจำเป็นโอเคประมาณนี้แล้วกัน เยอะไปก็ไม่ดี ที่นอนเราจะเอาวางไว้ตรง ไหนดีวะ เอาไปชิดๆหน่อย นี่แล้วกัน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเราวางไอ้นี่ผิดด้านเหรอวะ ถูกแล้วแหละ วางอันนึงที่เรายังไม่ทำก็คือ ขวาน ทำง่ายๆนะแต่ทำไมเราไม่ทำวะ โอเคเมื่อกี้ฮาร์ดดิสก์มันเต็มนะอัดไปเรื่อยๆแล้วฮาร์ดดิสก์เต็มเฉยเลยแล้วเราก็ตายเลยผมพับหน้าจอไปแป๊บเดียวตายเลยไม่รู้โดนอะไรกัดไอ้ที่นี่ปอกัดปูนะ แอบก่อน เฮ้ยอันนี้ โอ้ยเอ้า หายหมดเลยเหรอวะเมื่อกี้กูกดเกิดกูกดรีเหรอวะเอ้าหายหมดเลยหายแล้วไง ของกล่องยังเปิดได้ ยังดียังดีกล่องเปิดได้อยู่แต่ตอนนี้เราหายหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อกี้ผมน่าจะกดรีตัวละครวะ เรานอนกันอย่างนี้แหละอะคืนนี้ เดี๋ยวกูโดนไอ้ใหญ่ๆนี่เหยียบแล้วเนี่ย มึงอย่ามาเหยียบบ้านกูแล้วกันไปไกล นะ เฮ้ยกล้องมันสั่นหมดเลย เดินแต่ละที แล้วเราก็ต้องมาเก็บอาหารนี่ใหม่หมดเลย อ๋อถ้าเรามาไว้อย่างนี้เนื้อมันจะเน่าเว้ยถ้าเราไม่เผาอ่ะวางไว้เฉยมันจะเน่าเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาไม้จุดไฟ เนื้อเก็บไว้ก่อนเพราะไม่มีที่ใส่แล้ว เราต้องคราฟกล่องเพิ่มแล้ววะ จริงนะไม่มีที่ใส่แล้วไอ้ตรงนี้น่าจะเป็นประตูนะคิดว่าโอเคมันต้องการไอ้แท่งหญ้านี้ไม่มีปัญหา กูมีเยอะ นี่400-500 อัน เอาให้เต็มที่ จะเป็น100 อันก็ได้นะ กูมีเยอะนะ แล้วก็ติดไปตรงนี้หรือเปล่าเรามาใส่ไม่ได้เรานี่ประตูนะเว้ยประตูนะเว้ยฮะมึงไม่ชอบประตูกันเหรอใส่ด้านนี้ป่าวะใส่ผิดด้านแล้วเรามาใส่ไม่ได้ ยังขาดหลังคาเราต้องทำหลังคาก่อนละ เอ้ามันไม่ใช่บ้านเราเหรอเอ้า ชิบหายแล้วไงรีตัวละครแล้วแม่งหายหมดเลยเฮ้ยอยากจะร้องไห้อะ งั้นเราจะย้ายบ้านกันนอนก็ไม่ได้แล้วกูสร้างมาทำไมเนี่ย โอเคตอนนี้ผมก็ทำการย้ายจากไอ้ตรงนู้นเห็นไหมนู่นข้างล่างนู้นเลยนะย้ายขึ้นมาข้างบนนี้ เพราะข้างบนนี้อุดมสมบูรณ์ดีนะมีไอ้น้องตัวเงินตัวทองให้ค่าตั้งเยอะก็ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเอ้ยมันมีตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งมันเดินตึงๆไปไหนเราไม่รู้ผมไม่ได้นี่ไงนี่ไง ตัวเบลเลอร์เลยแม่งใหญ่กว่าเดิมอีกเราจะไปสำรวจตรงโน้นกันฮะแต่วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเพราะเราสร้างบ้านมาแล้วดูบ้านของเราสิเปิดประตูผมทำประตูมาด้วย อย่างเฟี้ยวส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเอาไปเก็บอาหารอะไรประมาณนี้นะข้อเสียของข้างบนนี้เลยนะก็คือน้ำเวลาหิวน้ำทีก็ต้องวิ่งไปข้างล่างคือแม่งลำบากสำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ผมอยากขอตัวไปกินน้ำแล้วก็พอละมาต่อกันใน part หน้าบ๊ายบาย